สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในตอนนี้นะครับผมก็นี่เลยครับผมจันทราสีเลือดนะครับผมเมื่อจันทราสีเลือดผงาดนะครับซามูไรผู้เก่งกาจจึงหวนคืนนะครับผมก็จะมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับผมจะไปถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับผมโอ้โหเผลอแป๊บเดียวก็ใกล้จะปีใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็ ใครที่ยังไม่ได้ ทำกิจกรรมหรือว่าสุ่มกิจกรรมไหนๆนะครับผมก็อย่าลืมมาจัดกันได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง Free Fire X กับ Naruto ด้วยนะครับผมก็ สำหรับกิจกรรมจันทราสีเลือดนะครับสามารถใช้โทเค็นสากลในตู้นี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนสจะมาสุ่ม หัว ที่เป็นเขาเรียกอะไรหัวของผู้หญิงนะครับผมให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมซึ่ง ลุงเนสอยากได้มานานแล้วนะครับผมลุงเนสยังขาดหัวนี้อยู่นั่นเองนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่กดแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับและนี่ก็คือกิจกรรมจันทราสีเลือดนั่นเองนะครับผมก็จะมาในรูปแบบของตู้สุ่มลังผึ้งนั่นเองนะครับผมก็สามารถใช้โทเค็นสากลได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนสจะมาสุ่มให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมใครที่มีอ่าเขาเรียกอะไรไอตัวเนี้ย สามารถใช้มาเป็นส่วนลดได้ด้วยนะคนดูนี่เห็นไหมหรือว่าเอามาส่งฟรีหนึ่งครั้งก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็หัวที่ผมอยากได้นะครับผมก็คือหัวนี่นะครับ หัวผู้หญิงนะครับ หัวนี้หัวเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็สวยนะคนดู แต่ที่อยากได้ อันเนี้ยคืออันนี้ใช่ไหมที่เขาใส่ใส่กันของผู้หญิง อันไหนวะอันนี้หรืออันนี้ เออช่างเถอะก็อันนี้ละกันนี่มันก็คือโทเค็นที่แพงที่สุดนะคนดู โอเคก็สุ่มเลยแล้วกันนะครับผมมา ปึ้ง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  น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมใช้ไปกี่เพชรหมดไปเท่าไหร่นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าจะได้มาแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับผมว่าเออเราสุ่มไปเท่านี้นะครับผมใช้เพชรไปเท่านี้เอ้ยเราได้การันตี ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม ได้กันใช้ไปกี่เพชรแล้วได้การันตีอะไรยังไงคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆเรามาอ่านใต้คอมเมนต์นะ แต่ของลุงเนต ไม่คอมเมนต์นะครับผมเพราะว่าลุงเนตทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนี่ย มาดูกันนะ โอ้โห สุ่มไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยสองสามสี่ครั้งแล้วนะคนดูก็ยังไม่ได้การันตีเลยแล้วก็ตอนนี้เรามีโทเค็นกลางอยู่ หกสิบหกโทเค็นนะครับ ยังไม่ได้วะคนดู ยังไม่ได้นะ ไปต่อฮะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อครับเพราะว่าเรายังไม่ได้นะคุณดู คือถ้าออกหนึ่งร้อยโทเค็น ถ้าออกหนึ่งร้อยโทเค็น สองครั้ง ในการสุ่ม ก็น่าจะเสียไม่กี่เพชรนะคุณดู แต่ว่า แต่ว่าไอ้ร้อยโทเค็นมันไม่ออกให้ผมเลยนี่แหละ เอ๊บอ่ะกดทิ้งไปไม่ได้นะคุณดู อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ รอมันสุ่มแล้วกัน มันต้องได้สักครั้งแหละว่าไอ้ตัวไอ้ร้อยโทเค็นเนี่ย คือถ้าได้ร้อยโทเค็นนี่คือ ง่ายเลยนะครับ หรือถ้าตกการันตีเลยก็ยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะครับ นั่นแหละ แต่เกมก็คือเกมนะครับผมมันก็ คงจะไม่การันตีง่ายๆนะครับ <laughs> โอเคใครที่จะเติมนะครับผมหรือว่าจะสุ่มก็ลองคิดดูดีก่อนแล้วกันนะครับผมหรือว่าไปดู คลิปหลายๆคลิปนะครับผม จากพี่ๆครีเอเตอร์นะครับก็ลองดูได้ ว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสุ่มออกเท่าไหร่การันตีบ้างไหมก็ไปดูหลายๆช่องนะครับผมใครที่อยากเติมก็ลองดูนะครับ พยายามไปหาคลิปดูก่อนนะครับผมเพราะว่า มันไม่น่าจะถูกนะครับผมผมว่าน่าจะมีแน่นอนนะ สามพัน เพชรน่าจะมีนะ เออ นั่นแหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็น่าจะอยู่ที่ดวงด้วยนะคนดูผมว่ามันก็น่าจะอยู่ที่ดวงด้วยแต่ว่าคือลุงเนทดวงซวยนะครับดวงกุด <laughs> ไม่ออกอะไรให้ผมเลยนะครับผมก็ ฝากกำลังใจกันหน่อยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนทด้วยนะครับ มาลุงเนทก็สุ่มต่อ เนี่ย สุ่มมาตั้งนานร้อยโทเค็นก็ไม่ออกนะครับการันตีก็ไม่ได้เลย นะฮะ อืมนี่ โอเคก็เราเหลืออีกไม่กี่โทเค็นนะครับก็ลองดูแล้วกัน คือผมกะไว้ว่าผมจะไม่เอาอะไรแล้วนะครับผมก็คือจะเอาเซตจันทราสีทองอย่างเดียวเลยนะครับ คือใจมาแค่นี้เลยนะครับ อ่าโอเคตอนนี้เราได้แล้วนะครับผมสำหรับเซตจันทราสีเลือดใช่ไหมเอ้ยจันทราสีทองเออนะครับ ก็แรกเลยนะครับ สุดยอดไปเลยเซตจันทราสีทองมาแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ก็หัวนี่แหละที่ผมต้องการนะครับผมสำหรับหัวผู้หญิงที่ผมยังขาดอยู่นะมาดู ก็ อ่ะตกลงรับเลยแล้วกันนะครับนี่ ปึ๊บอ่ามีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับผมคนดูก็ จะมีเสื้อมีอ่ากระโปรงนะครับผมรองเท้าแล้วก็ส่วนหัวนั่นเอง นะครับผมโอเคก็ อ่ะมาเดี๋ยวเรา
Friends are the family you choose.
เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงก่อนนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะคุณดูที่แบบตัวละครไหนที่หน้าตาสวยๆอ่ะคุณดู คาเบลล่า เขาใช้ตัวไหนกันนะ นี่เหรอ ตัวนี้เหรอ อ่ะเอาผมใช้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็หัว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  หัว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 อยู่ไหนอะ เอ้า เอ้าหัวอยู่ไหนเขาดู เฮ้ยนี่นี่นี่ แล้วก็ นี่อ่า แค่นี้สวยแล้วสวยแล้วแล้วก็ตานี่ รองเท้าอ่ะ ครับ ไอ้ นี่คนดูได้มาแล้วนะครับผมหัวจันทราสีทองนั่นเองนะครับก็ หมดไปประมาณ สองถึงสามพัน เพชรประมาณนี้นะคนดูก็ใครที่คิดจะเติมก็ลองคิดดูดีๆก่อนนะครับผมแล้วหรือว่าลองไปหาดูพี่ๆ creator หรือว่าคลิปหลายๆช่องที่เขาทำทำกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็ลองไปหาดูนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็หมดไปประมาณนี้นะครับประมาณ สามพัน สองสามพัน เพชรนะครับประมาณนี้เนาะโอเคก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม